สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะ4ประตูออโต้มาฝาก 1 คัน สภาพสวยจัดงามจัดไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ปี 2012 กับ Mazda 4 ประตู Mazda BT 50 นะครับ ยกสูงเดิมโรงงาน จัดทรงแต่งไปให้ 50,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ใครที่กำลังหากระบะออโต้นะครับ4ประตูยกสูงออโต้ครับ รถสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ผ่อน 6,000 โดยประมาณนะครับ ใครที่สนใจนะครับ กับราคาสด 319,000 บาท ราคานี้สภาพนี้เรียกว่าสุดคุ้มนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็น 4 ประตูออโต้นะครับ สนใจโทรเจรจามาเลยครับ เลขทะเบียนนี้ก็ให้ไปเลยนะครับ 1676 นะครับ รับไปใช้งานต่อได้เลย ยางแม็กใหม่ใช้งานได้ยาวครับ ดอกเต็มรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ชุดแต่งแบบนี้จัดมาให้สติกเกอร์ก็ทำมาเรียบร้อยนะครับ ราคาสภาพไม่ได้เจอง่ายๆแน่นอนนะครับ ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ เป็นออโต้4ประตูนะครับ ลองหาราคาในตลาดได้เลย ไม่มีราคานี้แน่นอน 319,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 319,000 บาท เบาะหนังสภาพภายในเรียกว่าสวยงามครับ เป็นมือเดียว ใครที่สนใจนะครับ ออโต้4ประตู เครื่อง 2002 ดีเซล รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ใครที่ถูกใจเข้าใจสนใจอยากหากระบะเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ จองจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับ รถสวยรถดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณากับความชอบและงบประมาณ บวกกับความเข้าใจที่ท่านต้องมีนะครับสำหรับรถมือ2โดยรวมคันนี้ถือว่าสวยจัดสภาพเกรดพรีเมียมครับ คัดและเช็คเลือกมาอย่างดี ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ รีบพิจารณารีบจับรีบจองมาเช็คมาชมมาดูรถทดลองขับก็ได้นะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมาเลยครับมาเลยครับแอดมินคัดและเช็คเรียบร้อยเปิดโปรโมชั่นมางามๆนะครับ 319,000 บาทราคานี้นะครับเช็คดูได้ครับหาไม่ง่ายแน่นอนกับราคาและก็จัดทรงมาแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหาออโต้นะครับ สุดคุ้มนะครับ มาชมดูก่อนมาเช็คดูก่อนราคาสภาพเรียกว่าจัดจริง สวยจริง หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ รีบพิจารณาสนใจมาชมมาเช็คมาดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยจัดสภาพดีจัดราคางามจัดครับ มาชมมาชมมาชมนะครับ สวยจริงสวยจริงระดับนี้มีมาไม่บ่อยแน่นอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับกับ Mazda BT ยกสูงนะครับตัวนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคัน ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยสมาชิกลองพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมนะครับ โดยรวมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสวยจับต้องได้ราคางามมากๆ